ตัวพ่อของ MG เผยรถสุดล้ำที่ควรคู่สร้างภาพลักษณ์ในประเทศไทย SAIC บริษัทต้นสังกัด MG ในปัจจุบัน ได้เผยรถต้นแบบไฟฟ้าสุดล้ำที่ควรคู่แก่การนำเข้ามาสร้างภาพลักษณ์ในเมืองไทยอย่างยิ่ง มันใช้ชื่อว่า SAIC R Auto ES33 Concept จะเป็นการพรีวิวรถไฟฟ้ายี่ห้อใหม่สุดหรูหราในเครือ SAIC ครั้งยิ่งใหญ่ หมายมั่นปั้นมือท้าชนกับ Tesla โดยตรง SAIC R Auto ES33 Concept ถูกสร้างขึ้นบนพื้นตัวถัง EV Platform แบบใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า R-TECH High Energy Intelligent Body ไม่เกี่ยวข้องอันใดกับแพลตฟอร์มรถน้ำมัน และรถไฟฟ้าของ SAIC ที่จำหน่ายในปัจจุบัน เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าในเครือ SAIC ทุกวันนี้ แทบจะเป็นการนำรถแพลตฟอร์มน้ำมันมาดัดแปลงทำให้มีข้อจำกัดหลายด้านมากเกินไป SAIC เผยว่าพื้นตัวถัง R-TECH ใช้เงินลงทุนพัฒนามากถึง 4,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 120,000 ล้านบาท ซึ่งถ้าคุณตัวเลขไม่ผิดก็นับว่าเป็นการลงทุนที่สูงมาก เพื่อต่อยอดอนาคตอันใกล้ โดยหัวใจสำคัญของมันก็คือ การรวมหัวกะทิของพันธมิตรแห่งสุดยอดเซ็นเซอร์ และระบบการประมวลผลคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยกัน ความเจ๋งของพื้นตัวถัง R-TECH คือ ลูกค้าสามารถถอดสลับเปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือฮาร์ดแวร์บางส่วนได้ ถือเป็นตัวพลิกเกมแห่งวงการ EV น่าดู นั่นหมายความว่าลูกค้าสามารถซื้อรถครั้งเดียว แต่สามารถอัปเกรดฮาร์ดแวร์บางส่วน และซอฟต์แวร์ เพื่อขยายศักยภาพของตัวรถได้ไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆ รถต้นแบบคันนี้อุดมไปด้วยเซ็นเซอร์รอบคันมากถึง 33 จุด ได้แก่ เลเซอร์เรดาร์ เรดาร์ภาพ 3 มิติ กล้องแยกต่างหาก 22 ตำแหน่งรอบคันรถ พิเศษสุด LiDAR เซนเซอร์บนหลังคาทำงานร่วมกับเรดาร์ภาพ 4 มิติ ที่ประมวลผลทรงพลังมาก ๆ ด้วยชิป onboard อัจฉริยะ สามารถตรวจจับและสร้างภาพแก้วเครื่องดื่มขนาดเล็กที่อยู่ไกล 140 เมตร ในระยะของพื้นถนน การเชื่อมต่อรถยนต์เป็นแบบ 5G V2X สมบูรณ์แบบประมวลผลรองรับเพื่อระบบขับขี่อัตโนมัติแบบไร้คนขับอย่างสมบูรณ์แบบ แน่นอนว่าต้องขอบคุณชิป Drive AGX Orin Chip จาก NVIDIA มีสถาปัตยกรรมรองรับการประมวลผลขับขี่กึ่งอัตโนมัติเลเวล 2 ไปจนถึงเลเวล 5 SAIC R Auto ES33 Concept ยังเป็นเวอร์ชันรถต้นแบบอยู่ เวอร์ชันผลิตจริงนั้นจะเปิดตัวในตลาดจีนปีหน้า ส่วนจะจำหน่ายในตลาดโลกในชื่อแบรนด์ MG หรือไม่ต้องลุ้น เพราะตัวรถถือว่าไฮเทคโนโลยีกว่า MG ทุกรุ่นที่จำหน่ายในตอนนี้เอามากๆ ถ้านำเข้ามาคงเป็นแบรนด์ใหม่ที่จะมาสู้กับ Tesla มากกว่า หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ